โปรบีก็มีเรื่องสุขภาพดีๆมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับการฟื้นไตได้ผลอยู่ในวงการสุขภาพเนี่ยมานาน 10 ปีแล้วนะก็ได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ยมาเกือบ 10 ปีแล้วเหมือนกัน คือโปรบีเนี่ยก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองมาประสบความสำเร็จนะคือตอนนี้โปรบีก็อายุจะ 57 57 57 อีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะ มีโรคประจำตัวอะไรเลย น้ำหนักก็ไม่เกิน ไม่มียาประจำตัวไม่มีโรคอะไรเลยนะคะ สุขภาพดีเลิศนะคะ ผลเลือดดีทุกตัวนะคะ ค่าไตทำงาน100 กว่าเปอร์เซ็นต์ มีความสุขที่ได้ดูแลตัวเองแล้วก็อยากแบ่งปันนะ แล้วก็มีเคสต่างๆ ฟื้นฟูไตขึ้นมานะคะ จากที่จะโดนฟอกก็ไม่ต้องโดนฟอก หรือคนที่ไตเริ่มเสื่อมแล้วโปรบีก็แนะนำให้ปรับอาหารทำให้ค่าไตเนี่ยฟื้นดีขึ้นเรื่อยๆ นี้เนี่ยวันนี้จะมี 3 เคสนะคะ เคสแรกเนี่ยเริ่มต้นที่นี่ คือนี่เป็นหน้า greeting คือหน้าที่เวลาที่ลูกค้านะคะ หรือผู้ที่สนใจอยากจะปรึกษาโปรบีดูแลสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็จะ add ไลน์ at ของโปรบีมานะคะ @gelhappy นะคะ เครื่องหมาย Line ID @gelhappy นะคะ ก็จะมาเจอโปรบีเขียนทักทายแบบนี้นะคะ อย่างลูกค้าท่านนี้เนี่ยคะก็ทักทายมาตั้งแต่เดือนมีนาวันที่ 8 นะคะคือเขามีปัญหาเรื่องไต ของคุณพ่อเนี่ยแหละโปรบีจะถามเลยว่ามีผลเลือดไหม ไตเสื่อมเนี่ยมันมี 5 ระยะใช่ไหม แล้วคราวนี้แต่ละระยะเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ระยะไหนซีเรียสมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราจะดูผลเลือด ซึ่งผลเลือดนี่ก็จะมี 3 ตัวนะคะ ก็จะมี BUN มี creatinine แล้วก็มี egfr หรือ gfr นะคะ creatinine กับ BUN เนี่ยมันจะเป็นค่าของเสียที่อยู่ในร่างกายเราอะนะคะ ที่แบบค้างอยู่ในร่างกายเรา แล้วก็ตรวจวัดได้ว่าเนี่ยของเสียมันสูงมันมากมันน้อยอะไรยังไงเนี่ย อันนี้ตัวนี้เนี่ยโปรบีก็จะต้องขอดู เพราะว่าจะได้มา ดูแนะเพื่อที่จะแนะนำเรื่องการทานอาหาร คือของเสียเยอะเราก็จะต้องปรับอาหารเยอะนิดนึงเพื่อให้ลดของเสียนั้นลงนะคะ แต่ว่า อีกตัวหนึ่งคือ egfr เนี่ยได้จากการคำนวณค่า creatinine ค่า creatinine เนี่ยก็คือค่าของเสียเช่นกันนะคะ ก็เขาก็จะมาคำนวณกับเพศนะคะกับอายุนะคะ ก็จะออกมาเป็นค่า egfr คือการทำงานของไตนะคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะที่ไตเขาทำงานอยู่ อย่างในกรณีนี้เนี่ย เขาก็ส่งผลเลือดมาให้ดีนะคะบีก็จะคำนวณได้ผลออกมาก็คือตอนนี้ egfr อยู่ที่ 18% ก็คือไตเนี่ยทำงานเหลือแค่ 18% ซึ่งจริงๆแล้วไตเนี่ยทำงานจะ100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ประมาณ 120 อะไรแบบนี้ แต่ว่าท่านนี้เนี่ยเหลือไตทำงานแค่ 18% ถ้าเทียบว่าไตเสื่อมระยะไหนนะคะก็คือไตเสื่อมระยะ 4 แก่ๆจะเป็นระยะ 5 แล้วระยะ 5 คือต่ำกว่า 15% ลงมานะคะอันนี้ก็ 18 นี่คือระยะ 4 แบบจอระยะ 5 แล้วซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าคุณหมอเนี่ยชวนให้ฟอกไตแล้ว นะคะแต่โปรบีเนี่ยจะคือเขาก็ไม่อยากฟอกกันหรอกทุกคนก็จะกลัวเรื่องการฟอกไตนะคะดูฟังดูแล้วมันน่ากลัวแต่จริงๆแล้วบีก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะที่ฟอกไตแล้วนะคะแล้วก็ยังทานผลิตภัณฑ์ของบีอยู่ก็สุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ท่านนี้ก็คือ ทางบ้านก็และตัวเองก็ไม่อยากฟอกไตนะคะก็ปรึกษาหารือมากับบีนะอันนี้เขาก็บอกแล้วเขาบอกตอนนี้มีของเสียเยอะเลยต้องมีความดันมีเบาหวานด้วยให้แนะนำว่าควรจะต้องทานเจลตัวไหนคือส่วนมากที่เข้ามาก็คืออยากหาตัวช่วยอะว่าทำยังไงเนี่ยนะคะถ้าเกิดทานเจลของบีแล้วเนี่ยนะคะอูมิฮาร์ทเนี่ยนะคะคู่นี้นะ ถ้าทานคู่นี้แล้วเนี่ยนะคะแล้วจะไตดีขึ้นไม่ต้องฟอกไตอะไรประมาณนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็บอกว่าเขาก็ได้คุมอาหารมาระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะคะบีก็จะแนะนำก่อนว่าไตเสื่อมเนี่ยนะไม่อยากฟอกไตเนี่ยต้องเปลี่ยนเรื่องอาหารต้องปรับอาหาร 100% เลยไอ้ที่เคยทานอยู่เนี่ยอาจจะผิดนะคะทำให้มีของเสียเยอะทำให้ไตเสื่อมอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มีนาวันที่ 29 แล้วอันนี้ก็คือผ่านไปเกือบเดือนแล้วที่เขาได้ปรับอาหารนะคะเขาคุยกับพ่อแล้วนะ พ่อจะลองก็ได้คือลักษณะว่าบางทีคนแก่คือก็ไม่อยากลองอะไรแปลกๆนะคะเขาก็ลูกนะก็อยากจะช่วยพ่อลูกก็สืบเสาะหาข้อมูลนะคะบ้านนี้เนี่ยลูก3คนนะคะแอดไลน์มาปรึกษาบีทุกคนเลยว่าจะช่วยคุณพ่อได้ยังไงคุณพ่อดื้อมากค่ะเขียนมาหาบีแล้วคุณพ่อดื้อมากเพราะว่าคนแถวบ้านเนี่ยทานสมุนไพรกันแล้วแล้วมีปัญหาเขาก็เลยไม่อยากทานบ้างคือเขาก็นึกว่าไอ้ที่จะเอาไปให้เขาทานเนี่ยเป็นประมาณพวกสมุนไพรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่อยากทานนะคะเพราะว่าหลายท่านนะคะค่าไตเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเพราะทานสมุนไพรนี่แหละค่ะ ลูกก็ศึกษาของบีแล้วก็ลูกก็อยากให้ทานลูกก็ดูแล้วก็บอกว่าโหยของบีเนี่ยน่าทานน่าให้คุณพ่อทานต้องสุขภาพดีแน่ๆเลยแต่ว่าลูกก็บอกว่าเดี๋ยวจะพยายามคุยกับคุณพ่อนะตอนนี้เนี่ยสนใจแล้วค่ะมาเม 11เมื่อกี้ปลายเดือนมีนาใช่ไหมอันนี้ต้นเดือนพฤษภาแล้วหายเมษานี่หายไปทั้งเดือนนะคะก็ไปคุมอาหารไปอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็กลับมาหาบีเมื่อเดือนพฤษภาเดือนที่แล้วนะวันที่ 11เขาบอกคุณบีค่าน้องสนใจอูมิ แล้วล่ะ น้องสนใจตัว 10,050 บาทไอชุด 10,050 บาทเนี่ยเดี๋ยวบีโชว์ก่อนคือจะ มีตัวนี้นะคะ2กล่องนะคะ2กล่องเพราะว่าต้องทานวันละ2ซองนะคะแล้วก็มีตัวนี้ฮาร์ดนะคะ1กล่องทานวันละแค่1ซองอันนี้คือชุดฟื้นฟูนะคะทานอูมิ2ซองและทานฮาร์ด1ซองต่อวันนะคะก็จะเป็นชุดต่อเดือนเนี่ย 10,000 กับ 50 บาทนะคะอันนี้คือชุดที่เขาถามถึงโอนตังค่ะโอนตังเรียบร้อยแล้วบีก็ส่งไปนี่คือเดือนที่แล้ววันที่12ก็สั่งโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วก็ได้รับของแล้วค่ะคุณบีก็คือเขาก็ได้รับไปแล้วอูมิ2กล่องฮาร์ด1กล่องนะคะเขียนเวลาเขียนไลน์เนี่ยนะคะถามลูกค้านะคะก็จะเป็นปกติเลยลูกค้าบางทีก็ไม่ค่อยตอบ <laughs> บีก็เลยต้องโทรศัพท์ไปนะคะลูกชายนะคะจะเป็นคนดูแลพ่อจะดูควบคุมเรื่องอาหารบีก็เลยโทรไปหาน้องชายเขานะคะว่า คุณพ่อเป็นยังไงบ้างนะก็บีก็เลยเขียนมา บอกพี่สาวเขาว่าเพราะพี่สาวเขาเป็นคนโอนตังพี่สาวเขาเป็นคนจ่ายตังนะบีก็เลยบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้โทรหาน้องชายนะบอกว่าคุณพ่ออาการดีขึ้นเดี๋ยววันที่10มิถุนาเนี่ยจะไปตรวจเลือดนะคะแล้วก็จะส่งผลให้ดูนะคะว่าดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยก็เป็นข่าวดีนะคะโอเคนี่ก็คือเคสแรก ฟื้นฟูไตได้สำเร็จจากชุดอูมิ2ฮาร์ด1นะคะต่อวันเซต1เดือนไปนะคะ 10,050 บาท เคสถัดไปนะคะอันนี้คุณแม่เป็นอันนี้ตั้งแต่เดือนมกราเลย มกราวันที่19นะคะบอกคุณแม่เป็นเบาหวานแล้วก็เป็นไตระยะ4ต้องกินตัวไหนบ้างนะ คือบีก็เหมือนเดิมนะคะเรื่องไตเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเสียสะสมข้างค้างไตทำงานหนักอะไรแบบเนี้ยบีก็จะบอกว่าให้คุมอาหารให้ปรับอาหารทั้ง ประเภทอาหารและปริมาณอาหารเพื่อลดของเสียลดภาระไตนะคะไตจะได้ทำงานเบาลงอย่างนี้นะคะแล้วก็ทาน ผลิตภัณฑ์คู่นี้นะคะคืออูมิกับฮาร์ทเนี่ยเพื่อไปบำรุงฟื้นฟูไต แล้วพอบีให้ข้อมูลเรียบร้อยเขาก็ถามแล้วว่าราคาเท่าไหร่นะคะเขาก็อยากรู้แล้วตอนนี้ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วพอบีให้ข้อมูลเรียบร้อยนะคะเขาศึกษาปุ๊บเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าตกลงเอาอูมิ2กล่อง ลายนี้เนี่ยไม่รับฮาร์ดนะคะระยะ4เนี่ยความจริงเนี่ยนะคะควรจะต้องทานฮาร์ดด้วยทานชุดฟื้นฟูเหมือนเคสแรกก็คืออูมิ2ฮาร์ด1ใช่ไหมคะแต่เนื่องจากว่า อันนี้บีก็เข้าใจนะคือแต่ละท่านเนี่ยก็มีแต่ละครอบครัวเนี่ยก็มีงบประมาณจำกัดนะคะไม่เหมือนกันนะ ทีนี้อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะที่บีจะถามประจำนะคะนอกจากว่า ผลเลือดแล้วเนี่ยนะคะบีจะถามว่าผู้ป่วยเนี่ยอยู่กับใครนะคะใครดูแลเรื่องอาหารเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีแรงนะคะจะเดินเหินจะไปไหนก็ไม่สะดวกแล้วอย่างนี้นะคะการทำอาหารการกินเนี่ยบางทีก็ทำไม่ได้ดีแต่เรื่องอาหารเนี่ยสำคัญสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะเขาควรจะมีคนดูแลผู้ป่วยนะคะหรือเป็นใครก็ได้ที่สามารถจะหาอาหารทำอาหารสดใหม่ให้ ผู้ป่วยเป็นประจำเพราะว่าไม่ควรจะทานของหมักดองไม่ควรจะทานของข้ามคืนอะไรแบบนี้คือทานสดใหม่ทำทุกวันอย่างนี้นะคะไตก็จะไม่ต้องทำงานหนักบ้านนี้เนี่ยนะคะคุณพ่อเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องอาหารให้บีก็ส่งรายการนะคะไปให้ว่า ประเภทและปริมาณที่ควรจะทานอาหารเนี่ยเป็นยังไงนะบีก็จะให้คำแนะนำไปแล้วทุกครั้งนะคะที่เราส่งเจลเนี่ยนะคะไปให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีรายการนะคะมีเมนูรายการอาหารแล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับอาหารที่ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยจะทานได้นะคะแล้วก็ไม่ควรจะทานอย่างเงี้ยเพื่อที่เขาจะได้ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะเราจะมีเอกสารมีข้อมูลเหล่านั้นแจ้งไปด้วยนะก็ได้ของแล้วเขาก็ส่งมาบอกได้ของแล้วค่ะนี่คือปลายเดือนมกรานะต้นเดือนมิถุนายนนี่เองคุณแม่เจียนเนี่ยค่าไตลดลงค่ะ ครั้งแรกเนี่ยบีก็เอ้ยลดลงเนี่ยค่าไตตัวไหนเพราะว่าค่าไต3ตัวเนี่ยบางตัวเนี่ยมันลดดีลดลงอะดีคือ creatinine กับ BUN ใช่ไหมคะถ้าลดลงเนี่ยดีแต่ว่าถ้า egfr เนี่ยถ้าลดลงเนี่ยไม่ดีใช่ไหมคะ egfr ต้องเพิ่มขึ้นถึงจะดีนี่พอเขาบอกว่าค่าไตลดลงบีก็ค่าไตตัวไหนคะอ๋อแต่เขาตอบมาว่าตรวจเมื่อวานจากระยะ4เหลือระยะ3แล้ว คุณแม่นะคะก็ตกลงเนี่ยที่คุณพ่อดูแลเรื่องอาหารอย่างดีนะคะแล้วก็ทานอูมินะคะไป2กล่องนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยไตจากระยะ4มาเป็นเหลือระยะ3แล้วนี่ก็คือประสบความสำเร็จนะคะในการฟื้นฟูสั่งไป2กล่องและคุมอาหารด้วยนะเขาก็คุมอาหารด้วยและนี่คือคุณพ่อก็ช่วยดูแลอย่างดีนะคะก็ปรากฏว่าได้ลดจากระยะ4มาเหลือระยะ3แล้วนี่ค่ะเขาบอกว่า ให้คุณแม่เนี่ยทานแค่วันละซองเองเนี่ยความจริงระยะ4เนี่ยเต็ม steam เนี่ยต้องอูมิ2ฮาร์ด1นะแต่รายนี้นะคะด้วยเนื่องจากงบประมาณนะคะแล้วก็คุณแม่ก็ไม่กล้าทานเยอะแต่หลายบ้านแล้วนะบี คุยมานะคะ คือคุณแม่เนี่ยคุณแม่คุณพ่อเนี่ยพอเป็นสตังของลูกซื้อนะก็ไม่ค่อยอยากจะทานกันกลัวลูกเปลืองเงินค่ะแต่ซึ่งจริงๆแล้วนะคะฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยดีกว่าไปรักษาอาการหนักในวันหน้าหรือถ้าเกิดจะต้องฟอกไตเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยจะต้องเยอะขึ้นอีกมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ได้ผลดีค่ะบอกได้ผลดีค่ะลองให้ทานวันละซองนะคะคุมอาหารด้วยแล้วก็ได้ผลดีค่ะแล้วเดี๋ยวจะสั่งอีกนะคะโอเคนี่ก็จบไป2เคสแล้วนะคะ2เคสที่ไตฟื้นจริงนะคะด้วย เจล ของเรา2ตัวนี้นะคะโอเคเดี๋ยวบีก็เล่าเคสที่3เลยนะคะ ทานตั้งแต่มกราปี 2019 คือตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทานมาปีกว่าแล้ว นี่จากโน้ตนะคะคือลูกค้าบีเนี่ยครั้งแรกนะคะตอนเดือน January เมื่อปีที่แล้วนะคะมกราปีที่แล้วเนี่ยเขาสั่งให้ส่งที่กรุงเทพแบบเก็บเงินปลายทางนะคะอูมิ3ฮาร์ด1นี่เป็นเซตแบบ ไตระยะสุดท้ายนะคะคือทานอูมิวันละ3แล้วก็ฮาร์ด1ซองนะคะนี่คือเคสไตวายระยะสุดท้ายเลยกุมภานะเดือนถัดไปเนี่ยก็สั่งอีกชุดหนึ่งด้วยนะคะสั่งชุดอีกด้วยตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นแถมแก้วอะไรสักอย่างนะแต่ว่าส่งไปลพบุรีแล้วแล้วก็สั่งอีกทีก็คือมา October แล้วก็ December โอเค แล้วก็พอเดือนเมษาปีนี้นะคะก็สั่งชุด 6,600 ชุด 6,600 ก็คืออูมิ1ฮาร์ด1นะคะอย่างละกล่องนะแล้วบีก็เลยถามว่า ผลเลือดคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะท่านก็ตอบว่าค่าไตคงที่ดีขึ้นนิดๆ <laughs> คือระยะสุดท้ายเนี่ยนะคะก็ ดึงขึ้นมาส่วนหนึ่งก็คืออายุเยอะเนี่ยนะคะก็ร่างกายก็เสื่อมโทรมนะคะไตก็เสื่อมตามอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวเนี่ยก็จะทำให้ไตเนี่ยเหลือน้อยมากๆแล้วก็อวัยวะส่วนอื่นก็เสื่อมสภาพหนักกว่าเดิมนะคะเนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวหลายอย่างเนาะบอกว่าค่าไตเหลือ 3% ค่ะฟังแล้วตกใจมากเลยบอกคุมอาหารอยู่นะคะค่าไตเนี่ย เหลือ 3% โอ้โห 3% นี่คือจริงๆบีว่านะจะโดนฟอกไปแล้วหรือเปล่าแต่ว่า ก็ยังไม่ได้บอกว่าฟอกไตนะคะก็ยังสั่งเจลของบีไปทานอยู่แล้วก็คุมอาหารเขาบอกผลเลือดดีค่ะ เมื่อต้นเดือนนะต้นมกรานะมกราก็สั่งของค่ะอูมิ2กล่องเนี่ยอูมิ2กล่องอูมิ2กล่องนี่ก็อยู่ที่ราคา 6,900 นะคะ เดือนเมษาค่ะเดือนเมษาก็สั่งอีกอูมิ2กล่องอีกค่ะ2กล่องก็อยู่ที่ 6,900 นะคะบีก็ถามแล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างนะบอกไม่แย่ลง เห็นใจเลยนะคะ ดูแลเรื่องไตเสื่อมนะคะ แล้วก็ไตเหลือ 3% นะคะเขาบอกว่าไม่แย่ลงค่ะ ไม่แย่ลงเนี่ยก็ดีใจแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลไม่ดีนะคะ คุมอาหารไม่ดีนะคะ ไม่ได้ฟื้นฟู ไม่มี2ตัวนี้ช่วยนะคะ อาจจะฟอกไตไปแล้วอะไรอย่างนี้ นี่ล่าสุดนะคะ ก็คือเมื่อปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เอง สั่งมาอีกเช่นเคยนะคะ ก็คืออูมิ2กล่อง อูมิ2กล่องฮาร์ด1กล่องนะคะ อันนี้ก็คือเซตฟื้นฟูเร่งด่วน เหมือนเดิมก็คือชุด 10,000 กับ 50 บาทนะคะ ก็จะได้อูมิเนี่ย2กล่องนะคะฮาร์ด1กล่อง กล่องหนึ่งก็จะมีอย่างละ 30 ซองนะคะ ชุด 10,050 บาทเนี่ยก็จะได้อูมิเนี่ยไป 60 ซองนะคะ แล้วก็ฮาร์ดเนี่ย30 ซอง ทานอูมิวันละ2ซอง แล้วก็ทานฮาร์ดวันละซองนะคะ นี่คือ 3 เคสนะคะที่ฟื้นไตได้ผลนะคะ แล้วก็มี หลักฐานให้ดูนะ คุยกันว่าลูกค้าบีก็สั่งกันสม่ำเสมอนะคะ คือถ้าไม่ดีนะคะ ถ้าของไม่ดีไม่ได้ผลจริงเนี่ย มันคงไม่อยู่ในเมืองไทยมานานขนาดนี้นะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยอยู่ในเมืองไทยมาเข้าเมืองไทยมา 12 ปีแล้วค่ะ 12 ปีได้อย.ถูกต้องนะคะ นำเข้าจากอเมริกานะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยบีก็ทานเองมา 10 ปีแล้ว ของบีไม่ป่วย ไม่มีโรคประจำตัว สุขภาพแข็งแรง ค่าไต100 กว่านะคะ แนะนำเรื่องการดูแลสุขภาพและเรื่องอาหารให้กับผู้ป่วย โรคต่างๆมาตลอดนะคะ โดยเฉพาะโรคเสื่อม โรคเสื่อมนี่ก็จะมีเบาหวาน ความดัน โรคไต มีมะเร็งนะคะ ก็ยังมีโรคภูมิแพ้ภูมิตัวเองนะคะ SLE แล้วก็ยังมีภูมิต้านทานนะคะ คือติดเชื้อ HIV นะคะ ที่บีดูแลอยู่ วันนี้บีก็มาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเคสนะคะ ที่ทานแล้วไตฟื้นฟูเนี่ยมีจริง ถ้าเกิดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักโปรบีเลยนะคะ ว่าสนใจอยากจะดูแลสุขภาพด้านไหนนะคะ โปรบีก็ยินดีแนะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำค่ะ ป้องกันดีกว่ารักษาค่ะ You are what you eat นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันเคสดีๆ เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย